โถอ้วนทำงงใครอยู่ชั้น 14 อ้างหรูหลักการนิรโทษกรรมต้องเห็นร่วมกันทุกฝ่ายก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เรื่องของการออกนะครับพรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็เป็นกระแสขึ้นมานะครับเป็นกระแสขึ้นมาทีแรกก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าการที่เรื่องของพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วนะครับต้องไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มออกนะครับจะมีการแต่ว่าก็มีการไปคุยเจรจาแต่ว่าก็ไม่ได้มีข่าวเราออกมาจนนะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าของพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ไปพบกับพุทธอิสระแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลว่ามีการนะครับทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนกับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับออกมานะครับแล้วก็ เรื่องที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ไม่ไปพบทางพุทธอิสระซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมนะครับทางพรรคก้าวไกลเองการที่ทำแบบนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะพรรคก้าวไกลเองการที่ทำแบบนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่าลดนะครับ คะแนนนิยมของตัวเองลงไปหรือเปล่าการที่ไปพบกับพุทธอิสระอย่างเงี้ยแต่ซึ่งแน่นอนครับทางพรรคก้าวไกลก็ออกมาชี้แจงต่างๆนานาว่าวันนี้การที่ทำแบบนี้เพื่อจะให้กับทุกฝ่ายไม่ได้ว่าเล่นการเมืองอย่างเดียวแต่ว่าคือประชาชนเนี่ยจะได้ผลประโยชน์จากพรบนิรโทษกรรมซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าการออกพรบนิรโทษกรรมเนี่ยจะช่วยเรื่องของคุณธนาธรหรือเปล่าจะช่วยเรื่องของพรรคก้าวไกลเองหรือเปล่าคือคนของพรรคก้าวไกลหรือคนของพรรคอนาคตใหม่อะไรเงี้ยก็ออกมาว่าวันนี้นะครับทางคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าสำหรับคุณธนาธรนะว่าจะสละสิทธิ์เรื่องของการที่จะขอนิรโทษกรรมอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเราก็ต้องดูนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือพรบนิรโทษกรรมเนี่ยถ้าจะให้แน่ชัดว่ามันเป็นยังไงมันข้อมูลเป็นอะไรเนี่ยก็เข้าไปคุยกันในสภาไปถกเถียงกันในสภาไปโต้เถียงกันในสภาอย่างน้อยประชาชนก็จะได้รู้ข้อมูลตรงนี้ด้วยแต่สิ่งที่หนึ่งนะครับที่หลายๆคนก็งงนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราพูดถึงเรื่องของ มีการพาดพิงว่าเอ๊ะวันนี้นะครับใครที่อยู่ชั้น 14 ก็คือว่ามีนักข่าวเนี่ยนะครับก็มีการไปพูดถึงว่าเอ๊ะพรบนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับจะทำให้ช่วยให้กับทุกคนไม่ใช่มีใครมีแค่คนที่ชั้น 14 นะครับได้อภิสิทธิ์อยู่คนเดียวประมาณนี้นะครับก็มีการพูดถึงกันตรงนี้นะครับก็มีนักข่าวแน่นอนครับเมื่อพูดถึงอย่างนี้นักข่าวก็ต้องไปถามคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะแต่ในประเด็นนี้มีความรู้สึกยังไงมีความอะไรมันเป็นเรื่องปกติของนักข่าวที่จะต้องไปถามในกระแสที่เกิดขึ้นใน กระแสที่เกิดขึ้นอยู่แล้วถูกป่ะมีอะไรที่เป็นกระแสมีอะไรที่เกิดขึ้นมีอะไรที่มีการพาดพิงกันไปพาดพิงกันมานักข่าวก็ย่อมไปทำข่าวนะครับซึ่งแน่นอนนะนักข่าวก็ไปถามนะครับคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยเรื่องของนะครับคนที่ชั้น 14 ซึ่งคุณอ้วนภูมิธรรมนะครับบอกว่างงใครเหรออยู่ชั้น 14 ไม่รู้ประมาณว่าตัวเองไม่รู้อะไรเงี้ยอ่ะนะครับโถอ้วน ทำงงใครอยู่ชั้น 14 อ้างหรูหลักการนิรโทษกรรมต้องเห็นร่วมกันทุกฝ่าย 28 พฤศจิกายน 256 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกรณีที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปพูดคุยกับนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุทธอิสระเจ้าอาวาส <coughs> วัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมและอดีตแกนและอดีตแนวร่วมคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือว่ากปปส.นะครับเพื่อขอเสียงสนับสนุนในกรณีที่พรรคก้าวไกลได้เสนอร่างพระราชบัญญัติหรือว่าพรบนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิด อันเนื่องนะครับจากการชุมนุมทางการเมืองร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลเข้าสภาที่ขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนโดยหลักการแล้วพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้หรือไม่ว่าทุกอย่างนะครับ ว่าทุกเรื่องที่มีความเห็นขัดแย้งกันประเด็นสำคัญอยู่ที่การทำความเข้าใจ เพราะเราขึ้นมาเป็นรัฐบาลครั้งนี้เราก็อยากจะแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆให้หมดไปสมมุติว่ามีประเด็นใดที่ยังเป็นประเด็นที่สังคมยังมีความเห็นต่างก็ต้องทำตรงนั้นให้ชัดเจนเราไม่อยากสร้างความขัดแย้งใหม่ในขณะที่เราพยายามจะทำลายกำแพงความขัดแย้งลงนายภูมิธรรมกล่าวว่าเพราะฉะนั้นจะเสนอเรื่องอะไรก็เสนอได้ทั้งหมดไม่มีปัญหา แต่ประเด็นที่ยังมีความคิดเห็นต่าง ก็ต้องไปคุยกันให้จบก่อนต้องเริ่มพูดว่าจะสามารถผ่านความเห็นชอบของที่ประชุมร่วมได้อย่างไรก็ต้องมีขบวนการในไปทำความเข้าใจหารือกับทุกหน่วยและมีอำนาจที่เกี่ยวข้องซึ่งตนไม่ทราบว่าเขาทำอะไรไปแค่ไหนแต่ด้วยหลักการแล้วคิดได้เสมอได้นะคิดได้นะครับแล้วก็เสนอได้แต่จะทำได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจกับสังคมได้มากเพียงพอหรือไม่ผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคก้าวไกลพยายามเน้นย้ำว่าทุกคนที่ต้องคดีจะได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกันทั้งหมดนายภูมิธรรมกล่าวว่าหลักการอยู่ที่มีคนเห็นต่างหรือไม่ ตนได้ยินว่าที่ไปหาใครบางคนก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างแสดงว่าต้องทำให้เป็นฉันทามติร่วมกัน อะไรที่เห็นร่วมกันหมดแก้ได้ทั้งนั้นแต่ก็ยังเห็นไม่เหมือนกันถ้าดูจะเป็นประเด็นที่มันจะบานปลายก็ไม่ควรจะเริ่มจุดไฟใหม่ขึ้นมา เมื่อถามถึงนะครับกรณีนะครับที่มีการพาดพิงถึงบุคคลนะครับที่ชั้น 14 นายภูมิธรรมย้อนถามว่าชั้น 14 ที่ไหนผู้สื่อข่าวจึงย้อนถามว่า หมายถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมทำหน้างงๆแล้วกล่าวต่อว่าท่านทักษิณอยู่ชั้น 14 หรือผมไม่ทราบคุณพูดถึงอะไรพร้อมกล่าวต่อว่าตนว่าเรื่องนี้เป็นหลักการไม่ต้องไปดูที่คนนั้นคนนี้เป็นอย่างไรถ้าหลักการนี้ผ่านความเห็นชอบนะครับของคนที่เกี่ยวข้องทุกคนก็เอาตามหลักถ้าหลักไปได้แล้วไม่สร้างความขัดแย้งใหม่ก็ได้ทั้งหมดแต่ถ้าหลักไปไม่ได้ก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบไม่อยากให้สังคมจมปักอยู่กับความขัดแย้งจนกลายเป็นอุปสรรคของการที่จะทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้ ถามว่ามีบางฝ่ายมองว่ามีการเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องทางการเมืองนายภูมิธรรมกล่าวว่าตนไม่ได้มองตนบอกไปแล้วว่าเรื่องราวต่างๆเมื่อเราเป็นรัฐบาลอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์ได้และเป็นฉันทานุมัตินะครับฉันทามติที่เห็นเหมือนกันก็ทำได้ไม่ไปมองว่าใครมาตั้งใจทำอะไรทั้งนั้นทุกอย่างที่เสนอก็ดีทั้งนั้นแต่เสนอได้แล้วแต่เสนอได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความเห็นพ้องต้องกันในสังคมอย่าไปมองว่าคนนั้นคนนี้ทำอะไรเป็นการขยายความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นเมื่อถามมาย้ำว่าจะต้องรอดูในสภาใช่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าตนไม่รู้ว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นและจะยื่นอย่างไรรอให้เกิดขึ้นแล้วค่อยถามดีกว่าอย่าไปคาดการณ์ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นการสร้างปัญหาเปล่าๆอันนี้ก็คือเป็นความคิดนะครับของคุณภูมิธรรมเองในเรื่องของการที่จะออกพรบนิรโทษกรรมแต่สิ่งหนึ่งนะครับซึ่งนักข่าวนะครับไปถามแล้วเขาบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนคนนี้นะครับจะตีหน้ามึนได้ขนาดนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่าคนที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคนที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนคนที่ทรยศประชาชนคนที่ตบัดสัตย์ ต่อประชาชนคนที่หักหลังประชาชนนะครับดูเอาแค่เรื่องเนี่ยครับว่าถ้าถามว่าวันนี้ผมบอกเลยครับว่าอย่าว่าเป็นแค่นักการเมืองเลยครับเป็นแค่ประชาชนธรรมดา ถ้าพูดถึงชั้น 14 หรือพูดถึงนายกทักษิณนะครับว่าตอนนี้นายกคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรนะครับอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับทุกคนต้องรู้แต่คนที่ชื่อภูมิธรรมนะครับคุณภูมิธรรมกับนะครับใช้แสดงละครนะครับอาจแสดงละครนะครับว่าตัวเองไม่รู้นะครับว่าชั้น 14 หมายถึงอะไรนะครับตีหมื่นอ่ะโอเคนักข่าวก็ถามตรงๆไปเลยว่าอ่ะ ถึงนายทักษิณชินวัตรเลยนะครับก็ยังมีการถามนักข่าวอ้าวทักษิณชินวัตรอยู่ชั้น 14เหรอผมไม่รู้เลยคุณลองคิดดูว่าคนแบบนี้นะครับคนนิสัยแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ มันจะเชื่อคำพูดของคนแบบนี้ได้เลยขนาดแค่เรื่องแค่นี้นะครับก็ยอมรับมาสิครับว่าเอ้ยอ๋อถ้าพูดถึงคุณทักษิณนะวันนี้นะครับคุณทักษิณอาจจะเป็นนิ่งๆๆก็พูดไปนะครับแต่มาทำตีมึนทำเป็นงงทำเป็นไม่รู้นะครับว่าวันนี้นะครับ ทักษิณอยู่ชั้น 14 มันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับ ในเมื่อนะครับวันนี้คุณภูมิธรรมนะครับก็เป็นอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วนะครับคนที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารเป็นลูกสาวคุณทักษิณแล้วคุณภูมิธรรมไม่รู้ว่าคุณทักษิณอยู่ชั้น 14เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าโกหกหน้าด้านๆนะครับโกหกประชาชนหน้าด้านๆโกหกประชาชนแบบเขาเรียกว่าอะไรตีหน้ามึนหน้าหนาหน้าทนอย่างมากเลยก็ลองคิดดูเอาละกันครับว่าคนที่มีนิสัยแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นนิสัยที่เรียกว่าโอ้ว่าถ้าว่าจะเป็นสันดานนี่มันก็จะหนักไปหรือเปล่านะครับเอาแค่ว่าเป็นนิสัยดีกว่าเป็นนิสัยของเขาหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้นะครับนิสัยที่ว่าวันนี้นะครับ ไม่ทำตามคำพูดของตัวเองนะครับไม่รักษาคำพูดของตัวเองเท่ากับโกหกประชาชนเท่ากับทรยศประชาชนเท่ากับหักหลังประชาชนหรือเปล่าแล้วดูดิครับเรื่องแค่นี้นะครับคำถามคือเรื่องแค่นี้ยังโกหกประชาชนได้แล้วเรื่องอื่นๆที่เขาทำบอกว่านโยบายเป็นอย่างงู้นอย่างนี้คิดเลยว่าคนคนนี้ จะเชื่อคำพูดของคนคนนี้ได้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็อยู่ที่ประชาชนจะตัดสินใจเอาเองนะครับว่าคนคนนี้จะเชื่อคำพูดได้ไหมแต่สำหรับผมนะครับผมเชื่อคนนี้แค่คำพูดบอกว่าตัวเองชื่อภูมิธรรมแต่นอกนั้นคำพูดของคนคนนี้เชื่อถือไม่ได้สักอย่างหนึ่งนะครับคำพูดของนักการเมืองที่หลอกลวงประชาชน ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศประชาชนหักหลังประชาชนนี่แหละครับคือนะครับคนคนนี้และนี่คือพรรคนี้จริงๆมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ